ครับผมสวัสดีครับผมโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามครับ
ครับผมตอนนี้ได้เข้ามาเป็นเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับผมความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกภาคภูมิใจกับวงตระกูลนะที่ว่า เราได้รับเกียรติในการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยซึ่งเป็นทีมที่ หลายๆคนก็อยากที่จะเข้ามาทำทีมแล้วก็เป็น ทีมฟุตซอลที่มีเกียรติแล้วก็เป็นทีมระดับโลกจริงๆครับ
ครับผมสำหรับทัวร์นาเมนต์แรกนะครับผมก็คือศึกเอเชียนคัพนะครับผมมีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็เรามีเวลาเตรียมตัวกันประมาณ 20 วันนะก่อนที่จะไป แข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็พยายามที่จะคือเป้าหมายแรกก็คือขอเป็น ผ่านการเข้ารอบแรกไป ในรอบ 8 ทีมแล้วก็คือเป้าหมายจริงๆก็อยากที่จะเข้าชิงใน การชิงแชมป์เอเชียเพราะว่าปีที่แล้วมิเกลโรดริโก้เขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็ เป้าหมายที่ผมต้องการคือกลับเข้าไปชิงชนะเลิศในชิงแชมป์เอเชียอีกครั้งครับ
ได้ครับผมรบกวนฝากแฟนๆช่วยเชียร์ทีมชาติไทยหน่อยครับผม
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นโค้ชคนไทยนะครับที่ทำ ฟุตซอลไทยก็ ผมก็ฝากแฟนฟุตซอลเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ